Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับนักเรียนมาดูในเรื่องของลำดับและอนุกรมนะครับ อันแรกเนี่ยที่เรามาดูนะครับก็คือเรื่องของลำดับทั่วไปก่อนนะครับลักษณะของลำดับทั่วไปหรือพจน์ทั่วไปเนี่ยนักเรียนก็มาดูตัวที่ควรทราบก็จะมีดังต่อไปนี้นะฮะตัวที่ควรทราบเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับถ้านักเรียนเห็นลักษณะนี้เนี่ยพจน์ทั่วไปมันก็คือ an เท่ากับ n ถูกไหมฮะ an เท่ากับ n เพราะว่า n พจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่งก็คือหนึ่ง อย่างนี้ an เท่ากับ n ความหมายก็คือ เอ หนึ่ง ก็จะเท่ากับหนึ่ง เอ สอง ก็จะเท่ากับสอง เอ สาม ก็จะเท่ากับสามนะครับนี่คือ an เท่ากับ n นี่คือควรทราบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามพอเป็นสอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง นั้นเท่ากับสองก็คือเท่ากับพจน์ที่หนึ่งบวกหนึ่ง เอ สอง นั้นเท่ากับสามก็คือจะเท่ากับสองบวกหนึ่ง นะครับ เอ สาม นั้นเท่ากับสี่พจน์ที่สามเป็นสี่ก็คือเท่ากับสามบวกหนึ่งก็คือสี่ เห็นไหมฮะนี่คือรูปแบบพจน์ทั่วไปที่นักเรียนจะต้องทราบนะครับ ชิ้นต่อไป สาม สี่ ห้า หกก็เหมือนกันเราก็มาสังเกตสาม สี่ ห้า หกก็คือ เอ หนึ่ง นั้นเป็นสาม เอ สอง นั้นเป็นสี่ เอ สาม นั้นเป็นห้า เอ สี่ นั้นเป็นหก นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวนี้มันก็คือ เท่ากับหนึ่งบวกสอง สองบวกสอง สามบวกสอง สี่บวกสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมันก็คือ n บวกสอง นี่ก็เป็น concept ในการดูพจน์ทั่วไปนักเรียนว่าเราจะมีหลักการมองอย่างไรนะครับ สอง สี่ หก แปดอันนี้เป็นอะไรดีฮะพจน์ทั่วไปก็ควรจะเป็น สอง เอ็น เพราะ เอ หนึ่ง เท่ากับสองก็คือสองคูณพจน์ที่หนึ่ง สองคูณเลขหนึ่ง เอ สอง เป็นสี่ก็คือสองคูณเลขสอง เอ สาม เป็นหกก็คือสองคูณเลขสามนะครับนะครับสองคูณเลขสามและ เอ สี่ เป็นแปดก็คือสองคูณเลขสี่นั่นเอง นะ นี่ก็คือลักษณะของพจน์ทั่วไปของสอง สี่ หก แปด นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดอย่างนี้เป็นยังไง เอ หนึ่ง เป็นหนึ่ง เอ สอง เป็นสาม เอ สาม เป็นห้า เอ สี่ เป็นเจ็ดอย่างนี้เราก็ต้องมองนะครับว่ารูปร่างลักษณะของลำดับแบบนี้พจน์ทั่วไปมันควรจะเป็นอย่างไร พจน์ทั่วไปก็คือ นะฮะ นะฮะนะฮะ นะครับอย่างนี้ก็ดูครับ นี่มันก็คือสองคูณหนึ่งได้สี่แล้วก็ นะไอ้สองคูณหนึ่งได้สองแล้วก็ลบหนึ่งก็คือหนึ่ง ตัวนี้สองคูณสองเป็นสี่ลบหนึ่งก็ได้สาม ตัวนี้สองคูณสามได้หกลบหนึ่งก็ได้ห้า สองคูณสี่ได้แปดลบหนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับ ชุดเหล่านี้ก็จะเป็นหน้าตานี้ นะชุดเหล่านี้ก็เป็นหน้าตานี้ หนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสองคือ n กำลังสองนั่นเอง นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบหกนี่คือสองกำลัง n a n เท่ากับสองกำลัง n คือ a หนึ่งคือสองกำลังหนึ่งเท่ากับสอง a สองเท่ากับสองกำลังสองคือสี่ a สามเท่ากับสองกำลังสามคือแปด นะครับ คือแปด ถ้าหนึ่ง สอง สี่ แปดเป็นอย่างไรนะหนึ่ง สอง สี่ แปดนั้นเป็นอย่างไรก็คือสองกำลัง n ลบหนึ่ง a หนึ่งเท่ากับหนึ่งคือสองกำลังหนึ่งลบหนึ่ง สองกำลังศูนย์นั่นเอง ใช่ไหมฮะ a สองเป็นสองก็คือสองกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับสองกำลังหนึ่ง คือสอง ถูกไหมครับ a สามเป็นสี่ก็คือสองกำลังสามลบหนึ่งคือสองกำลังสองได้สี่ นะหนึ่ง สอง สี่ แปดจะเป็นฟอร์มนี้นะครับต่อไปถ้าเป็นรูปร่างเช่น หนึ่งคูณสองต่อไปก็สอง หก สิบสอง ยี่สิบอย่างนี้นะครับเราแยกออกมาเป็นหนึ่งคูณสองแล้วก็สองคูณสาม สามคูณสี่ สี่คูณห้า พจน์นี้มันจะกลายเป็น a หนึ่งเท่ากับสองก็คือหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่ง a สองเท่ากับหกก็คือสองคูณสองบวกหนึ่ง สองคูณสามได้หก นะครับ a สามนั้นเป็นสิบสองก็จะได้เป็นสามคูณสี่ สามบวกหนึ่ง a สี่นั้นเป็นยี่สิบก็ได้เท่ากับสี่คูณสี่บวกหนึ่งคือสี่คูณห้า ยี่สิบ a ห้าเราก็พอเดาออกนะครับมันก็คือห้าคูณห้าบวกหนึ่ง ห้า หกก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะสามสิบอะไรแบบนี้นะอะไรแบบนี้นี่คือพจน์ ที่เราวิเคราะห์กันออกมานะครับจะเป็นหน้าตานี้ ถ้าเป็นสองคูณสามคูณสี่แล้วก็สี่คูณห้าคูณหก สี่ สาม สี่ ห้าแล้วก็สี่ ห้า หกก็เป็น n บวกหนึ่ง n บวกสอง n บวกสาม ถ้ามีการแกว่งอย่างนี้เรียนดูหนึ่งลบสอง สามลบสี่อย่างนี้นะครับ เราก็มาตั้งหลักการแกว่งเนี่ยจะใช้ลบหนึ่งและยกกำลัง ถ้ายกกำลังเลขคู่พจน์แรกเนี่ยเป็นหนึ่งเนี่ยนะฮะพจน์แรกเป็นบวกเนี่ยพจน์เลขคี่เป็นบวกก็แปลว่าจำไอ้พจน์ n เนี่ยก็ต้องบวกหนึ่งเพื่อให้มันกลายเป็นเลขคู่ นะครับเอาลบหนึ่งรอไว้ยกกำลัง n บวกหนึ่งเสร็จแล้วค่าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามพจน์เห็นไหมฮะก็คือคูณ n นะครับไม่เชื่อนั่นเลยก็ลองใส่เข้าไป a หนึ่งเท่ากับหนึ่งก็เท่ากับลบหนึ่งกำลังหนึ่งบวกหนึ่งมันจะได้สองและคูณหนึ่ง ก็คือหนึ่งครับ เอ สอง เป็นลบสองก็คือลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งแล้วคูณสองลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่ก็เป็นลบหนึ่งคูณสองก็ลบสองนะครับนะครับ ต่อไป เอ สาม เป็นสาม ก็ลบหนึ่งกำลังสามบวกหนึ่งแล้วก็คูณด้วยสามก็ได้สาม นะฮะก็ได้สาม เสร็จแล้ว เอ สี่ นั้นเป็นลบสี่ก็จะเท่ากับลบหนึ่งกำลังสี่บวกหนึ่งคูณด้วยสี่ ก็จะได้เท่ากับลบสี่ครับ จะได้เท่ากับลบสี่นะฮะจะได้เท่ากับลบสี่ ได้เท่ากับลบสี่ครับ แต่ถ้าเป็นลบหนึ่ง สอง สาม ลบสาม สี่นั้นก็ลบหนึ่งยกกำลัง n คูณ n เฉยๆเพราะพจน์แรกเป็นลบพจน์เลขคี่เป็นลบก็ยกกำลัง n ได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ดูการสลับกันของเครื่องหมายก็คือลบหนึ่งกำลัง n นั้นพจน์คี่นั้นจะเป็นลบ ถ้าลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งหรือ n ลบหนึ่งนะครับพจน์ที่เป็นเลขคู่จะติดลบ นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวกำหนดเครื่องหมายของพจน์นั่นเอง เป็นตัวกำหนดเครื่องหมายของพจน์นั่นเอง เพราะนั้นเนี่ยก็มาดูมาเรียนรู้กันนะครับว่าไอ้เจ้าการหาพจน์ทั่วไปนั้นมีเทคนิคอย่างไร สมมุติเราก็บอกว่าพจน์ทั่วไปมีสูตรว่า an เท่ากับ สี่ เอ็น ลบสองจงหา เอ สาม บวก เอ เจ็ด จงหา เอ สาม บวกกับ เอ เจ็ด ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เอ สาม นั่นก็คือสี่คูณสาม ลบสอง สิบสองลบสองก็คือสิบ เอ สาม นั้นจะได้สิบนะครับ เอ เจ็ด ก็คือสี่คูณเจ็ดลบสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดลบสองก็คือยี่สิบหก เอา เอ สาม มาบวกกับ เอ เจ็ด สิบบวกยี่สิบหกได้เท่าไหร่ครับ สามสิบหก ได้สามสิบหก นะฮะได้สามสิบหกเป็นคำตอบนะครับ ตัวนี้ มาดูชุดต่อไปข้อต่อไปนะข้อต่อไป ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้อง นะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ก็พิจารณาเรียงกันไปเลยทีละตัวเลือก ตัวเลือกที่หนึ่ง ถ้า an เท่ากับลบหนึ่งกำลัง n แล้วสามพจน์แรกคือลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจริงไหม เอ หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่งกำลังหนึ่งเท่ากับลบหนึ่ง เอ สอง เท่ากับลบหนึ่งกำลัง สองก็คือหนึ่ง นะฮะ เอ สาม ก็คือลบหนึ่งกำลังสามก็คือลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถูกนะฮะลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งถูกครับ เขาถามข้อใดผิดข้อสองมาดู ถ้า an นะครับถ้า an เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยไอ้หนึ่งบวกกับหนึ่งส่วน n แล้วสามพจน์แรกคืออะไร หาคอรนอ n บวกหนึ่งนะครับ เพราะนั้น เอ หนึ่ง ก็เท่ากับสองส่วนหนึ่ง เอ สอง ก็คือสองบวกหนึ่งก็คือสามส่วนสอง เอ สาม ก็คือสามบวกหนึ่งคือสี่หารสาม ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ ถูกนะครับอย่างนี้